We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear.
ครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย XO แล้วก็ PG นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกนะวันนี้ก็มาในเกมสล็อตโรม่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับทุน300กว่าบาทนะครับวันนี้เล่นยากเล่นง่ายก็มาดูกันนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะฮะ ไปครับขอเริ่มต้นที่ bet 10แล้วกันนะตรงนี้นะครับ ไปครับ เนียนๆนะครับชุดนี้มาสวยงามครับ10 บาทได้มาแล้วนะเสียพี่10กว่าบาทนะฮะ เราได้ลุ้นนะฮะเดี๋ยวลองจับ bet หนักเลยดูนะฮะลองจับ bet หนักดูนะเพื่อนๆ bet หนักได้ครับผมสวยงาม60 บาทครับชุดนี้ถือว่าเป็นกำไรฮะ เลือกจังหวะมาได้ดีพอดีนะฮะแบบนี้ ไปครับเหลือ15พอฮะใน2รอบนะแบบนี้ สวยครับผม ต่อไปครับชุดนี้เห็นลายชัดเจนนะมีโอกาสได้ต่อนะฮะ สวยงามครับผม เข้าไปครับผมดีงามฮะ4รอบนะฮะแบบนี้ นะโอ้โหต่ออีกครับสำหรับ bet 15นะฮะต่อเข้าไปอีกครับ ต่อไปอีกฮะโอ้โหสวยงามฮะถือว่ามาดีหรือเปล่านะฮะแบบนี้ได้ลุ้นมาดีนะฮะ ก็ free spin 10 รอบไปครับสำหรับ bet 15ถือว่ามาดีจริงๆครับผม ไงนะช่วงนี้นะครับใครที่อยากได้ทุนกันเล่นฟรีๆนะครับเพียงเพื่อนๆนะครับ เขาเรียกว่ากด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับหรือไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมก็ได้นะครับผมมีเพจ Facebook แล้วนะครับกดติดตามแล้วก็แจ้งแอดมินไปได้เลยนะครับว่าขอทุนเล่น100นะครับเดี๋ยวแอดมินจะจัดให้เลยนะครับเพียงทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับแล้วก็ฝากเพจกันไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปเขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือให้คำติชมใน เขาเรียกว่าในเพจได้เลยไปพูดคุยกันในเพจได้เลยนะครับไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะก็ฝากกันด้วยนะครับ โอเคชุดนี้ไหลนี้ไม่ได้นะ วันนี้ผมก็มาในคอนเทนต์ทุน300นะกับเขาเรียกว่าปั่นโลมาช่วงเสาร์อาทิตย์นะมาดูว่าโลมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยพอลุ้นพอได้หรือเปล่านะฮะ ว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปหรอกนะชุดมาประเดิมชุดแรกก็เข้า free spin แล้วนะฮะ ถือว่าดีครับผมมาดีจริงฮะ free spin ชุดแรกเข้าแค่90 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับ bet 15นะครับก็ ดีครับได้เขาเรียกว่าปั่น30ได้3รอบเลยเนี่ย ไปครับผม ตรงนี้มีลายต่อชัดเจนเห็นชัดๆครับว่าเข้าแน่ๆฮะสวยงามครับ เข้าเต็มๆฮะ ยาวไปยาวไปไหมเนี่ยครับชุดนี้ยาวไปไหมครับ มีลุ้นได้ free spin อีกทีนึงนะฮะโอ้โหแบบนี้สวยงามไปเลยครับเข้า free spin อีกแล้วนะฮะ ถือว่าประเดิมมาเปิดมาก็ดวงดีนะครับดวงดีจริงนะครับเสาร์อาทิตย์แบบนี้ เข้าเน้นๆอีกแล้วครับ free spin ใน bet 30ด้วยนะฮะก็ต้องลุ้นกันนะฮะ ไปเลยครับผม โอ้โหมาถึงเปิดวายแบบนี้แต่ว่าไม่มีตัวมาช่วยนะฮะ สวยงามครับผมยาวไปฮะ นะฮะ ช่วงนี้นะครับใครที่เล่นแล้วหัวร้อนเรียกว่าเล่นแล้วไม่ได้ไม่อะไรนะผมว่าพักกันก่อนนะค่อยมาเล่นกันวันอื่นดีกว่านะ ใครอยากลองเล่นนะฮะแต่ว่าไม่อยากหยุดเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาทดลองเล่นกันที่ตัวเว็บทดลองผมได้เลยนะครับมีให้เล่นมากกว่า50เกมเลยนะครับมีให้ครบจบที่เดียวนะครับมีทุกค่าย ทุกเกมนะครับก็ไม่ต้องฝากนะครับไม่ต้องเปิด user กันเลยสามารถ add เขาเรียกว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปผมแล้วก็ไปสนุกกันได้เลยนะครับโอ้โหมาดีครับจริงๆครับจังหวะนี้180 บาทเข้าเน้นๆนะ ถือว่าเสาร์อาทิตย์ให้โชคผมแล้วนะตอนนี้ผมเล่นอยู่ประมาณ4 โมงนะตรงนี้ นะครับถือว่ามาเต็มๆนะชุดนี้ ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะกำลังดีนะผมว่าทุน300 กว่าบาทได้มา500แล้วแบบนี้โคตรจะคุ้มเลยนะครับ ไงก็วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้กันก่อนนะถือว่ามาดีมาคุ้มนะจัดมา bet 10นะ10 15 30โอ้โหมาดีจริงครับไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปขอทุนเล่นฟรีๆกันด้วยนะครับอย่าลืมนะกดติดตามเพจกดถูกใจเพจให้ผมด้วยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ